สวัสดีครับผมปลาล์มสุชัยสวนอ่อนครับในเรื่องรับบทเป็นโยครับเอาจริงถ้าเล่นหนังเรื่องนี้คือเล่นเป็นตัวเองเพราะจริงคือชีวิตปลาล์มก็เป็นอย่างนี้นะเฮฮากวนๆอยู่ในกองอะไรเงี้ยในเรื่องก็กวนว hey! พอรู้ว่าเล่นกับ CG เนี่ยก็เล่นยังไงวะพะปาล์มไม่เคยเล่นกับ CG เลยไนงะคือเวลาเรากลัวเราต้องเล่นใหญ่กลัวซึ่งเราเราไม่ได้เล่นกับคนไงมันเหมือนแบบ CG มันเรียนหน้าแล้วก็อีอะไรเงี้ยพี่ห็นไม่ได้พี่ได้แค่ละเหลวปะ่ะ <laughs> คือปามารู้จักกับกอล์ฟอยู่แล้วแล้วทีนี้คือเวลาเล่นกันคุยกันอะไรเงี้ยคือจะคุยภาษาเพื่อนก็เฮฮาอะไรเงี้ยฟังตอนแรกเขาก็ยังเก่งๆตอนแรกเราก็ไม่กล้าเข้าใกล้เขาเนาะเป็นผู้หญิงเรียบร้อยสวยๆใสๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาแบบเขาคงชินกับความจังไรเราเขาเลยยอมคุยพี่ว่าอันนี้ไม่ใช่งานเราอะโอเคยังหนูว่าโอเคเลยยังหนูพอใจส่วนตัวร้วนๆแต่จีน่าเนี่ยตอนแรกยังไม่ได้สนิทมาก แต่พอคุยไปคุยมาอ้าวจังไรเหมือนกันก็เลยสนิทก,กันเร็วมีซีนที่โดนเมือกอะเหมือนทีมงานแกล้งอะมันต้องเตรียมเมือกอะนึกออกปะโอ้โหล้างเป็นวันกว่าจะออกอตึงมากตอนนั้นอะเพราะมันแห้งแล้วตึงไปหมดเลยอะเล่นอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้เล่นคนเดียวไม่มีใครเล่นกูเลยนะ <laughs> ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยครับเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตของปาล์มนะครับตอนแรกเนี่ยที่ได้รู้มาว่าต้องเล่นกับ CG แล้วก็เป็น CG ของไทยซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่น่าเชื่อนะครับว่า CG ของไทยเนี่ยไปถึงไหนแล้วต้องบอกเลยว่าดีมากๆคือถ้าดูปุ๊บ CG ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่ครับ